เปิดใจครั้งแรก กรีนอัษฎาพรเล่าสาเหตุเลิกธันวา 8 ปีเหลือแค่เพื่อน เปิดใจครั้งแรก กรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลเล่าหมดเปลือกสาเหตุปิดฉากความรักกว่า 8 ปีกับธันวา สุริยจักร ความรู้สึกตอนนี้ โอเคนะคะ ปกติขึ้นแล้วค่ะ จะมีช่วงแรกที่เราเคยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่ง พอวันหนึ่งลดสถานะลงภาพเก่าๆมันจะย้อนกลับมาที่มีความสุข มีความเสียใจใจหายบ้างตอนนี้ทำใจได้ เข้าใจสถานการณ์ยินดีกับเขาด้วยยินดีกับเราทั้งคู่ในสถานะณตอนนี้ แต่พอมันเห็นภาพก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ เลิกกันเพราะอะไร เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไลฟ์สไตล์ด้วยความชอบที่ต่างกัน เรากับเขาพยายามปรับกันแล้วก็ยังหาจุดตรงกลางไม่เจอสักที ไม่มีเรื่องมือที่3ค่ะ confirm ได้เลย ตั้งแต่คบกับเขามา 8 ปีไม่เคยมีเรื่องเหล่านี้เลย เราสามารถเชื่อใจกันและกันได้ ใช้เวลาปรับกัน 8 ปี จริงๆ ถ้าใครดูใน YouTube ก็จะเห็นว่าเราตีกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ตีกันบ่อยแต่เราก็ประคับประคองกันมาได้ แต่กรีนก็มีคำถามนี้ในใจเราพยายามค่ะ เขาก็เป็นคนดีสำหรับเราเขาเข้ามาในชีวิต เราก็ปรับนิสัยเราหลายๆอย่าง เรื่องการใช้เงินเขาก็คอยสอนเรา เราก็ได้อะไรจากเขาเยอะ แต่มันก็มีบางสิ่งเราไม่สามารถพูดได้เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์แบบไหนไม่เข้ากัน ไม่มีอะไร peak มันคือเรื่องเล็กๆน้อยๆ กรีนชอบถ่ายรูปเขาไม่ชอบ เขาไม่ยอมไปกับเราด้วยเหมือนเขาต้องไปรอบางครั้งอยากให้เขาถ่ายให้แต่เราอยากได้แบบนี้ครั้งแรกๆไม่เป็นไรพอครั้งหลังๆเราเกรงใจเขามันเหมือนช่วงนี้แหละที่ทำให้เราไม่เจอกัน มันเหมือนทำให้เราไม่มี moment ที่คู่รักทำกัน feel มันประมาณอย่างนี้ เรื่องอาหารการกินบางทีเลือกร้านจนทะเลาะกันก็มี จุด peak สุดเกิดขึ้นมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรหนูจะค่อนข้างตามเขา พอช่วงหลังเริ่มหันกลับมามองตัวเองมากขึ้น มีจุดยืนตัวเองมากขึ้นเลยไม่ค่อยเชื่อฟังเขาเท่าไหร่ เราทำตามใจของตัวเอง พอเรามีจุดยืนเขารู้สึกเหมือนคุยอะไรกับเราไม่ค่อยได้ มันเลยเกิดความชินชาบางอย่างเกิดขึ้น เริ่มเย็นชาใส่กันมุมเขาก็เหมือนกัน ระยะห่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว บวกกับถ่ายละครทำให้แทบจะไม่ได้เจอกัน จุดที่ต้องคุยกัน เขาเป็นคนเริ่มบอกหนูทำไมมันไม่เหมือนเดิมหนูก็ขอโทษเขาที่เป็นแบบนี้ แต่ก่อนเขาคือที่หนึ่งในเป้าหมายชีวิตวันนี้เขาก็ยังเป็นที่หนึ่งแต่มีเป้าหมายอื่นเข้ามาอยู่ข้างๆ หนูเป็นหัวหน้าครอบครัว มีภาระหนี้สินที่ต้องดูแล หนูดูแลแม่ทำให้มีแต่ครอบครัวมีเขาน้อยลงเขามีความน้อยใจคุยเรื่องนี้กันบ่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เราก็บอกว่ามาอยู่ที่บ้านเราสิมาอยู่กับแม่ เราไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกด้วยกัน เขาบอกว่าความรู้สึกไม่ได้หลายๆอย่าง เคยคุยกันไหม บอกค่ะ เขาเข้าใจทุกอย่างเลย เคยมีจุดที่ไม่เข้าใจ นั่งจับเข่าคุยกันก็เข้าใจ แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเขาไม่มีความสุข ในมุมของหนูอาจดูเห็นแก่ตัวถ้าผู้ชายคนนี้สามารถอดทนรอหนูได้หนูก็คิดว่าเขาคือคนที่ใช่แต่ถ้าหนูไปบอกว่าให้รอก่อนนะ ให้ใช้หนี้ให้หมดก่อนให้ดูแลแม่ก่อนนะมันดูเห็นแก่ตัวเรายังไม่มองเรื่องแต่งงานมีลูก เราขอทำเป้าหมายบางอย่างในครอบครัวของเราก่อน ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ว่าใช่ค่ะทำพร้อมกันไปอยู่แต่ละคนไม่เหมือนกันกรีนทำแล้วจะไปสุดในด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ไม่รักไม่ใส่ใจเขาแต่มันถูกลดลงหรือเปล่า8 ปีอิ่มตัว จริงๆมันก็ยังไม่อิ่มนะคะหนูยินดีที่จะคบเขาไปเรื่อยๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรถ้าเขาโอเค แต่สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเราลงโพสต์เราคุยกันมาสักระยะแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาพูดว่าเขาไม่มีความสุขจริงๆกรีนให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้หลายๆอย่าง ก็จริงเขายังคบกับเราอยู่เขาก็ไม่มีโอกาสไปเจอคนที่ให้ความสุขเขาได้มากกว่าเราเขาติดอยู่ที่เรา เขาจะพูดตลอดเลยว่าเขาไม่มีความสุขเลยทำยังไงดี เราควรจะไปตรงไหนดีพอเขาพูดว่าเขาไม่มีความสุข กรีนไปต่อไม่ได้เหมือนกันตอนแรกเรารู้ว่าสุดท้ายผลลัพธ์ต้องออกมาเป็นแบบนี้ ฉันแข็งแกร่งพอวันที่เขาบอกว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วตอนนั้นยังรู้สึกว่าแข็งแกร่งอยู่แต่วันที่เสียใจสุดๆเลยคือวันที่เขาเดินไปหาแม่หนูเองเลยเดินไปบอกแม่หนูไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรแต่ขอลดความสัมพันธ์ลงตอนเข้ามาเขาก็คุยกับทางแม่เหมือนกันวันที่ออกเขาเลยอยากคุยกับแม่เหมือนกัน วันที่ตัดสินใจเป็นยังไง ไม่เจอกันแค่คุยโทรศัพท์กันว่าจะเอายังไงเขาถ่ายละคร แต่เราปิดกล้องแล้วจัดของไปเรียนต่อไม่มีเวลาเจอกันที่ผ่านมาเรื่องทะเลาะ เรื่องคืนดีกันเราก็คุยโทรศัพท์กันคือเขาไปเลยค่ะเขาก็ไม่ได้บอกกรีนพอเขาไปหาคุณแม่เสร็จ เขาก็โทรมาบอกกรีนคุยกับแม่แล้วนะเสียงเขาดูปกติแต่พอวางหูปุ๊บหนูก็ร้องไห้เลย หนูก็ถามตัวเองว่าเป็นอะไรแต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ดีที่เขาเดินไปบอกแม่เรา ตอนแรกตั้งใจจะจบเงียบๆทำไมตัดสินใจบอกทุกคน เป็นไอเดียธันวาความคิดหนูไม่อยากให้เรื่องพัวพันโน่นนี่มีคำถามเยอะ คิดว่าผ่านผ่านไปก่อนเราจะไปเรียนต่อแล้วด้วยให้เรื่องเบาๆไปค่อยว่ากันอีกที หนูสามารถปล่อยเบลอไปได้เลยไม่ซีเรียสอะไรแต่ธันวารู้สึกว่าเขาอยากให้เกียรติคนใหม่ที่จะเข้ามา กรีนก็ลืมมองมุมนี้ถ้าเขาอยากจะเจอคนใหม่มันไม่ควรมีอะไรผูกพันกับคนนี้อยู่ ควรจะชัดเจนไปเลยไหมกรีนยังไงก็ได้หมด3 เดือนไปเรียนต่อมีผลไหมกับเรื่องแยกทางจริงๆมันคนละเรื่องเพียงแต่มันเข้ามาในช่วงเดียวกันวางแผนจะเรียนตั้งแต่ช่วงโควิด ตอนโพสต์กระแสเป็นยังไงบ้างที่เห็นใน IG ส่วนใหญ่จะได้รับกำลังใจ ถ้าคอมเมนต์แง่ลบหนูจะปล่อยผ่านไม่ค่อยเอาเก็บไปคิดเท่าไหร่เลยไม่ได้มีผลเท่าไหร่ เสียดายเวลาไหม8 ปีเราผ่านเรื่องราวอะไรมาก็เยอะมีมาหมดก็เสียดายค่ะ แต่หนูจะเสียดายมากกว่าถ้าคบไปอีกเรื่อยๆแล้วเรายังประคับประคองไปเรื่อยผลลัพธ์ยังออกมาเป็นแบบนี้แทนที่ธันวาจะเหลือเวลาในชีวิตเขาไปเจอคนใหม่หรือคนที่ดีกว่าไม่ดีกว่าหรอ ทำไมไม่มองว่าเราจะได้ไปเจอคนใหม่บ้าง เจออยู่แล้วค่ะ หัวเราะ หมายถึงว่ามันเหมือนเป็นกระจกสะท้อน ถ้าหนูคิดแบบนี้กับเขาเราก็มีโอกาสเหมือนกันแล้ว มันเป็นสิ่งแรกที่หนูคิดแบบนั้นจริงๆกับเขา ตั้งแต่เริ่มมานั่งคุยกันว่าจะโพสต์มันควรจะเป็นแบบนั้น หนูมีหนทางที่ให้ความสุขกับตัวเองหลายอย่างเลย ไม่จำเป็นรูปแบบของแฟนหนูมีครอบครัว มีงานที่เป็นความสุข เรื่องความรักถ้ามันใช่เดี๋ยวจะเข้ามาเองแหละ หนูเคยคิดว่าถ้าผ่านไป10 ปี เส้นทางที่เราเคยคู่ขนานกันวันหนึ่งมันจะย้อนมาเจอกันได้ไหม ในอนาคตอาจกลับมาได้ ทุกวันนี้ยังคุยโทรศัพท์กับเขา สัญญาที่เขาเคยให้ไว้ จริงๆเขาไม่ต้องทำตามสัญญาก็ได้ เขายังทำอย่างเขารู้ภาระหนี้สินที่บ้านกรีน เขารู้เรื่องการเงินที่บ้านเรากำลังศึกษาเรื่องการลงกันอยู่ เขาศึกษาหนักมากๆ กรีนจะตามเขาเรื่องนี้เขาบอกว่าสัญญานะ เขาวางการเงินไว้เขาบอกจะทำให้เราแบบนี้ เราจะไม่ทิ้ง เลิกกันแล้วรักกันมากขึ้นในฐานะเพื่อน ค่ะ แปลกนะวันที่ประกาศลดสถานะความคาดหวังมันไม่มีเหมือนเราคุยได้ทุกเรื่องไปเลย ไม่ต้องไปงอนไปน้อยใจเขาเป็นเพื่อนที่ดีเลย เลิกกันแบบชั่วคราวไหม ไม่น่านะคะ หนูคิดว่าไม่นะคะ เราเคยมีโมเมนต์แบบนี้มาหลายครั้งเหมือนกัน แต่ครั้งนี้มันชัดเจนและเป็นเรื่องจริงไปเลย ถ้าเรากลับไปเป็นแบบเดิมมันจะเข้าสู่วงจรเดิมผลลัพธ์เดิมคือเขาไม่มีความสุข ที่น่าจะช่วยพวกเรื่องทั้งคู่ได้คือเรื่องเวบ้าอย่างเดียวเลย ทำให้เติบโตมากขึ้นปกติคุยกันทุกคืน โทรศัพท์เข้าก็คิดว่าเป็นเขามันไม่ได้เสียใจนะคะ คุยกันเรื่องอะไรบ้าง เรื่องพัฒนาตัวเองคุยงานซะส่วนใหญ่เลยกรีนเป็นผู้ฟังที่ดี จะปล่อยให้เขาพูดเป็นชั่วโมง เหมือนเขาไม่มีใครเขาเป็นคนลาวมาอยู่ที่เมืองไทยเขาตัวคนเดียว เขาไม่มีใครเขามีแค่เราคุยกับเราได้ เขารู้ว่าเราไม่พูดต่อส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน พูดถึงเขามีแต่สิ่งดีๆ แปลกนะตอนคบกันเราจะมองแต่สิ่งที่ไม่ดีของเขา พอลดสถานะเรามองแต่สิ่งที่ดีของเขา เข็ดกับความรักไหม ให้โอกาสตัวเองมากกว่าไม่เชิงว่าเข็ดถ้าคนที่จะเข้ามาต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เยอะกว่าเดิม เพราะเวลาทำอะไรไปภาพเก่าๆมันอาจจะกลับมา ทำแบบนี้เขาจะไม่ชอบอหรือเปล่า ไลฟ์สไตล์จะไม่ตรงกันอีกไหม สเปค ไม่มีเลยค่ะ กรีนแท้คนดูแลเอาใจใส่เราเป็นคนดีสำหรับเราเอื้อเฟื้อ เหมือนมองเพื่อนมนุษย์คนอื่นเป็นเหมือนคนในครอบครัว 3 เดือนที่จะไปเกาหลีคือไปพักใจ ไม่ใช่ค่ะ เป็น plan ไปเรียนภาษาหาประสบการณ์ อยากพักผ่อนด้วย อยากไปที่ที่เราชอบแล้วมันใกล้ประเทศไทยด้วย ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31